ค่ะ สำหรับตัวข้อยนะ ในความคิดของข้อย ในความ เอ่อ คิดว่าการปฏิบัติธรรมที่เราเข้าใจก็คือการที่เราต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ จากความยึดติดนะคะ คนที่เขาแสวงบุญ เอ่อ เข้าสู่การปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อหยัง เพื่อเขาสิได้หลุดพ้นจาก เอ่อ ความทุกข์ที่เป็นอยู่นะคะ คือจั่งเห็นคนดังดังอะที่เขาเจ้าบวชนะคะ เป็นหยังเขาเจ้าจั่งบวชไปหนีไปบวชอยู่ประเทศที่มันน่ะ ประเทศนู่น อินเดีย ศรีลังกา เพราะว่าอยู่หั้นมันมีคนที่เขาอยู่แบบ อยู่กับความทุกข์อีหลีนะคะ คนที่มีฐานะสิเข้าใจบ่ว่าการที่เราไปบุ ไปปฏิบัติธรรมน่ะ ใส่ชุดขาวน่ะ ความหลุดพ้นน่ะมันคืออิหยัง หลุดพ้นจากความทุกข์หรือว่าเข้าให้ถึงธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาติที่ที่เป็นอยู่และถูกสร้างมาไว้บนโลกนี้ ไม่ใช่การยึดติดนะคะ อันนี้ข้อยเข้าใจว่าจั่งซั้นเดะว่า การปฏิบัติธรรมเพื่อเราสิได้หลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นอยู่ซุมื้อใน คือการให้เข้าถึงธรรมะให้ได้มากที่สุด ธรรมะคือธรรมชาติของคนเราน่ะ <coughs> คันบ่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเราสิอยู่ได้บ่นะคะ คันบ่มีเครื่องแอร์ บ่มีเครื่องปรับอากาศเราสิอยู่ได้บ่ คันบ่มีห้องน้ำที่หรูหราเราสิใช้ได้บ่ เราสิอยู่ได้บ่ นั่นคือคำว่าธรรมชาติ เข้าหาธรรมชาติ ว่าซั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่สละแล้วแม้แต่กระทั่งบัลลังก์ที่หรูหรา มีนางกำนัลสนมนางอันนั้นคอยป้อนข้าว คอยอาบน้ำให้ คอยถวายเครื่องหอม คอยถวายผ้าแพรที่หรูหรา แทบสิบ่ได้บายหยังด้วยตัวของตัวเองนะคะ ธรรมะก็คือกันที่ตามที่ข้อยเข้าใจว่านะ ว่าการที่เราปฏิบัติธรรมเพื่อเราจะได้เข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริงนะคะ ธรรมะแบบใด ก็คือการที่เราเข้าหาธรรมชาติ เปรียบเทียบง่ายง่ายว่าเราอยู่ในฐานะที่ร่ำรวย มีคนใช้ มีคนสอย มีห้องอยู่สบาย มีที่นอนนุ่มนุ่ม เออ มีห้องแอร์สบายสบาย มีน้ำอุ่นน้ำร้อนอาบสบายสบาย มีรถใช้ มีคนขับรถให้ มีเงินทองเครื่องใช้หรูหรา เออ บัดทีนี้การว่าเราสิไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อแสวงหาอิหยังต่างหาก เราอยากได้อิหยังจากการปฏิบัติธรรมเพื่อเราสิได้เข้าถึงธรรมะโดยลึกซึ้ง โดยที่ว่าว่าบ่ต้องมีอิหยังมาคอยเป็น เอ่อ เรา เรา เอา เอาง่ายง่ายว่าเรา เราสิปฏิบัติธรรมเพื่อที่ เพื่อที่ต้องการอิหยังจากการปฏิบัติธรรม เอาจั่งซี้เถาะ เพราะว่าข้อยก็บ่ได้เรียนภาษาบาลีมาเนาะ ข้อยก็บ่รู้นะ เพราะว่าข้อยบ่ได้เรียนธรรมะมาโดยตรง แค่อาศัยฟังเทศน์ฟังธรรมมาซื่อซื่อนะ ข้อยก็เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมก็เพื่อที่เราสิได้เข้าถึงธรรมะโดยแท้จริง ก็คือธรรมชาติของเรานี่ล่ะ หั้นเราอยู่แบบปราศจากเครื่องอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันสิเป็นแบบใด เราสิอยู่ได้บ่ อ่า เราละจากโลกทางโลกนี่เข้าไปอยู่ในทางธรรมเนี่ย คันเราบ่มีของหมู่เนี่ยมันสิอยู่ได้บ่ เราสิใช้ชีวิตอยู่ได้บ่ นั่นคือเขาเข้าหาธรรมะ ฮะ แต่ไอ้ที่ปฏิบัติธรรมซุมื้อเนี่ยพวกเจ้าต้องการหยัง สร้างภาพ หรือเป็นแค่การแสดงเพื่ออยากให้คนอื่นเขาเชื่อว่าคุณเข้าถึงธรรมะแล้วซะบ่ เออ แม่นบ่ซั้น อันนี้ข้อย ข้อยคิดว่าเป็นหยังคนที่เขาต้องการเข้าหาธรรมะแท้แท้ หม้องใดที่มีคนแต่ความ มีแต่คนทุกข์ คนลำบาก หม้องใดที่เป็นถิ่นของธรรมะอีหลีก็ต้องคืออยู่กับคนที่เขาเกิดมาพร้อมกับความทุกข์ ความลำบาก เขาจั่งสิเข้าใจคำว่าธรรมชาติของคนเรามันคืออิหยัง อันนี้ข้อยเข้าใจเอาเองว่ามันเป็นจั่งซั้นนะคะ เพราะว่าคนเราเกิดมาน่ะ มันมีอิหยังติดตัวมา แล้วเราสิไปยึดติดอิหยังกับความสะดวกสบายหรูหราเลอ เลอเพอร์เฟกต์ แล้วมันสิเข้าธรรมะได้จั่งใด ในเมื่อนั่นมันคือสังคมของคนทางโลก ที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ แต่คันเจ้าว่าอยากเข้าอยู่ในทางธรรม เลือกที่จะไปอยู่ในทางธรรม เจ้าก็ต้องเข้าไปถึงธรรมชาติว่าคนเรามันก็มีแต่โต สองมือสองขา <coughs> คันบ่มีข้าทาสบริวารหรือคนรับใช้ บ่มีสิ่งใช้ของอำนวยความสะดวก เราสิเฮ็ดจั่งใด เราสิอยู่ได้บ่ เราสิอยู่แบบนั้นได้บ่ นั่นคือเขาว่าเข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรมชาติ มันก็แค่ง่ายง่ายคิดแบบนี้นะคะ ไอ้ที่เขาปฏิบัติธรรม ไอ้ที่เห็นซุมื้อนี้จักแม่นหยัง มั่วรั่วตั่วซั่วไปเบิด ข้อยก็บ่รู้จักว่าเขาปฏิบัติเพื่ออะไร นะ พอใส่ชุดขาวแล้วว่าผู้นั้นมาแทรกผู้นี้มาแซงเด้บัด ผู้นั้นมาสิงผู้นี้มาสิงบัดนี้ แอบอ้างไปเรื่อยเปื่อยบัดนี้ เออ ยังว่าข้อยว่า เอ้า ปฏิบัติธรรมซุมื้อนี้กับสมัยแต่กี้มันบ่คือกันบ่หรือจั่งใด มันความหมายมันคนละอย่าง หรือ หรือข้อยจะเข้าใจเอาเองว่า การปฏิบัติธรรมมันเป็นแบบนี้ แล้วมันได้อิหยังจาก จากการที่เฮ็ดจั่งซั้นนะคะ เออ เพราะหยัง ปฏิบัติธรรมเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทางโลก เพื่อจะได้ให้หลุดพ้นจากการยึดติด ใช่ไหม ก็ยังยึดติดอยู่คือเก่า ห้องปฏิบัติธรรมเนี่ย อู้ย หรูหราเพอร์เฟกต์มากซะเหลือเกิน ใส่ชุดขาวซื่อๆแต่ก็ยังติดยึดติดกับความหรูหรา แล้วมันได้อิหยังจากหม้องหั้น หม้องปฏิบัติธรรมตรงนั้นนะคะ ก็ยังบ่มีอิหยัง บ่ลดกิเลสก็บ่ได้ ลดอิหยังก็บ่ได้จักอย่าง เอาแม่นบ่ซั้น อั่น ข้อย ข้อย ข้อยคิดว่าจั่งซั้นเดะนะคะ หรือมัน มันก็คือ คือ คือเก่าล่ะ คันสิคิดว่าการปฏิบัติธรรมมันก็แล้วแต่ว่าสิเอาทางใด สิเอาอยู่จั่งใด สิไปจั่งใดนะคะ คันธรรมะ ธรรม เข้าธรรมะแบบสมบูรณ์แบบแท้จริงก็คือเราต้องเข้าหาธรรม เข้าหาธรรมชาติซะก่อน ละทิ้งความเคยชิน ละทิ้งความยึดติด บ่แม่นบ่ เออ หรือข้อยสิเข้าใจผิดหรือจั่งใด ข้อยก็ว่าแม่นข้อยเบิ่ง อ่า อ่า ศาสดาโลกน่ะว่า ข้อยว่ามันเบิ่งมาสิบกว่ารอบเดะ ข้อยก็ว่าข้อยเข้าใจจั่งซั้น แม่นบ่ซั้นน่ะ โอ้ ธรรมะซุมื้อนี้แบบ กระโดดโลดเต้นขะโยงขะเยงจั่งซั้นจั่งซี้ซั้นบ่ สมัยแต่กี้คือบ่มีแอร์ซั้น ข้อยก็งึดอยู่เนาะ เออ คันมีแอร์แต่จั่งซี้ข้อยก็สิเข้าใจว่า เออ แต่กี้ก็มีแอร์แม่นบ่ล่ะ เออ มีห้องที่หรูหราสบายสบายซั้น เอาจั่งซี้เนาะ ข้อยอาจสิเข้าใจผิดก็ได้หรือจั่งใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แย้งได้ก็บ่ว่าดอก คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ